ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ย้ายตัวเกมนะครับที่อยู่ใน Steam นะครับ แล้วก็ซ่อมแซมตัว โฟลเดอร์ ใน Steam นะครับสำหรับวิธีการ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาอยู่นะเวลา อาจจะรันเกมนะแล้วก็มีปัญหานะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ด้วยการเข้าไปซ่อมแซมตัวโฟลเดอร์ ในคลังของ Steam นะวิธีการให้เปิดขึ้นมาเลยนะ เปิด Steam ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่มุมบนซ้ายนะครับ คุณจะเห็นคำว่า Steam พอถึงหน้าการตั้งค่านะครับ ให้คุณเข้ามาดูที่ตัวนี้ให้คุณเอาเมาส์มาคลิกเนี่ยที่ตัวพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะ แรกๆเลยอ่ะมันจะขึ้นว่าไดร์ภายในนะมันจะขึ้นไดร์ C นะครับ ส่วนมากนะคราวนี้คุณสามารถคลิกให้มันขยายออกมาได้นะ ในที่นี้มันจะบอกหมดเลยนะว่า ในตัวไดร์อะไรมีเกมอะไรอยู่นะครับ โดยการคลิกนะคุณดูไหมเห็นไหมเนี่ย นะครับอันนี้คือเกมที่เก็บอยู่ในไดร์ I นะเอา ลองมาดูไดร์ E มีไหมมีนะ คราวนี้วิธีการซ่อมแซมนะให้คุณมาที่ตัวนี้จุด3จุด นะครับแล้วก็ ซ่อมแซมโฟลเดอร์ นะมันจะขึ้นอย่างนี้คุณก็มา yes รอสักครู่ไม่นานนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะถ้าเกมไม่เยอะ ก็จะใช้เวลาไวหน่อย ถ้าเกมเยอะกว่านี้อาจจะใช้เวลามากกว่านี้นิดหน่อย แต่ไม่นานมากนะครับ แล้วก็ วิธีการย้ายนะ สมมติเป็นคุณจะย้าย Dark Souls นี่คุณมาคลิกเลยนะครับ แล้วก็ ย้าย มาคลิกที่ย้ายนี่เขาจะ ขึ้นมานะว่า เนี่ยไดร์ภายในเครื่องนะ มีไดร์ไหนบ้างเนี่ยพื้นที่พร้อมใช้งานนะพื้นที่ไหนตัวไดร์ไหนที่ว่าพื้นที่นะเหลือน้อยๆคุณก็ไม่ควรจะเอาเกมไปเก็บไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาแน่นเกินนะควรเหลือพื้นที่ว่างให้ มันหายใจหายคอสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะกูเลือกที่ว่า พื้นที่ที่ว่ามันดูว่ามันเหลือเยอะๆหน่อยอย่าง100กว่ากิกะไบต์ก็น่าจะได้อยู่นะยังไงตัวเกมคุณก็ดูที่ตัวเกมด้วยนะว่าขนาด ความจุขนาดมันประมาณเท่าไหร่นะอย่าง Dark Souls เต็มที่ก็ ถึง 50-60 อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้น121น่าจะพอนะพอโอเคแล้วคุณก็ย้ายนะถ้าคุณไม่เอาก็ยกเลิกนะครับ แล้วก็สมมุติจะถอนการติดตั้งก็ได้เหมือนกันมาคลิกที่ตัวนี้ แล้วก็มาถอนการติดตั้ง นะ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการ เข้ามา ซ่อมแซมตัวโฟลเดอร์คลัง Steam นะแล้วก็ย้ายเกมในตัว Steam นะใหม่ล่าสุดเลยนะ ในปีพ.ศ. 2566 นี่นะ 14 กันยานะเพราะว่า Steam หน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยบางทีเขาอัปเดตในตัว client เขาไอ้พวกไอ้ตัวหน้าตาอะไรเขามันก็จะเปลี่ยนไปตลอดนะในคลิปนี้ใหม่ล่าสุดนะยังไง ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ